ครับผมตอนนี้เบ้าดินกับสีผ้าพี่น้องผ้า เอฟ ซี นะครับ เขามาหาหน่อไม้อยู่ในก่อไร่ครับ มื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ดเด้อพี่น้องเห็ดเริ่มห่างราคาเป็นได้เบ้า เอาโจนั่นนหนึ่ง ครับพอแล้วครับเป็นเสาร์ของวันที่เจ็ดสิงหาคมครับพี่น้องครับ เอาโจครับ
สวัสดีครับ
อ่ามาดูน้ำกันครับผมแรกแขกหมานครับพี่น้อง นอไหลสวยๆเลยครับ โอ้ งามๆเลยครับ นอที่สองครับ
โอ้นอนอ่อน
ตุ่ม ไว้หมดขั้นครับพี่น้องเป็นมะโอบ ไป โอ้ งามๆเลยครับพี่น้องครับ นอไรนี่แสบเลยด้วยครับพี่น้องครับ รุ่นนี้ครับผม ครับปล่อยอีกแล้วครับพี่น้องครับ นองามอยู่ครับพี่น้องครับ กอไลนะครับที่เกิดเองตามธรรมชาติ นะครับผมแต่เขาก็ระวังหมดขั้นน้ำคาหมดขั้นหลายหลายพี่น้องผม ครับผม ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับพี่น้องครับ ถ้าอยากหากินกันไปพี่น้องผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวดินนี่เด้อครับมือนี้มากครับ บ่าวบอยน้องโจแล้วก็น้องเมฆครับ โอ้นอนนี่นอนใหญ่พี่น้อง นอนใหญ่ๆสวยๆเลยครับ
จะเอาบองมันน้ำ
ครับผม เอาดินก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับที่เขามาเยี่ยมมาชมนะครับ พ่อแม่ทางบ้านนะครับ จับโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเบิ่งช่องฮอยดินถิ่นอีสานกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ
ตัวนี้อ่อนเลย
ว้าว นอนบักไงเลยครับ โอ้ยหน่อไม้ลายงามๆเลยครับ
โอ้หมดหมด
ครับผม ครับผม
เอาเนาะ
มาหาหน่อไม้น้ำเบาดินด้วยครับ ขั้นกันหลายหลายพี่น้องครับ
หน่อยปะ
ไป มาต้องตัดไปหน่อไม้เด้อ ก่อนนี้บ่นอกับพี่น้องครับ มีหน่อไม้พ่อให้ เอฟ ซี โอนอบักไงนึงพี่น้องครับผมนะ
โอ้ออกมา
นอบักไงเลยพี่น้องครับ
โอ้ยหมดคันแตกรัง แตกรังออกมาแล้ว
ปาดติโท นอบักไงเลยพี่น้องผม โอ้ย ครับผม ย่างหาไปเรื่อยๆครับ พาพี่น้องเขาป่าหน่อไม้ไร่เด้อครับมื้อนี้ครับ หน่อไม้ไร่เพิ่นก็สิอยู่จังซี่ล่ะครับพี่น้อง บางกอก็อยู่หกครับ แม่นบ่ บางกอก็บ่หก นี่บ่เนาะมือตื้อๆแท้ ออก ตามล่าหากอไผ่ไหลครับพุ่นพุ่นพุ่น ไปขวามือ ธรรมชาติหลังฝนตกครับพี่น้องครับ คลิปแล้วก็กดติดตามใหม่นี่เด้อครับพี่น้อง อันนี้น้องนึง เห็นดิบ่ โอ้พอแล้วครับน้องนึงครับ ได้อยู่ได้อยู่ ครับผม ครับผม กับผมให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติน้ำครับ ธรรมชาตินอไลปลาไลปลาย่างนะครับ ต้นไม้โบราณนะครับขึ้นสลับกันนะครับผม ครับฝนตกชุ่มชื้นนะครับ หลุดน้ำกันอีกครับ ขึ้นเหี่ยววะ โอ้หนองงามอยู่
เราจะเอาตั้งแต่ป้องมาเลยนะ
โอ้นอนนี่นอนงามอยู่ครับ มืดๆเลยนะครับพี่น้องครับ ว้าว ครับผมหมดกันไล่หลายครับพี่น้องครับ คอนเอาบองอ่อนๆมันครับพี่น้องครับ บ้องเอาไป ต้มจิ้ม น้ำพริกกะปิแซ่บๆครับ ครับผม มาดูน้ำกันอีกครับ นี่น้องนะครับพี่น้องครับ ว้าวหน่อนี้ใหญ่นะเนี่ย หน่อสวยๆเลยครับ หน่อไม้ไร่ก็อยู่ประมาณใส่นี่สิละครับพี่น้องครับ หน่องามอยู่ครับพี่น้อง ครับผม ครับ ครับ พอดินใส่แสงนี่ด้วยครับพอมืดมากเลยครับฝนกำลังตกมากครับพี่น้องครับ หาหน่อไม้ไล่ทำกลางสายฝนครับผม ครับผม ได้อยู่บ่
อืมอันไหนตลาดมัน อ่อนอยู่
ไป ครับผม ดูน้องงามอยู่ อ่อนอยู่ครับพี่น้องครับ ครับผม
เอาบ้องมันด้วยนะ
ไปมันกินเหนียวกัน เนื้อก็บ่ค่อยหลายแล้วครับพี่น้องครับ ครับผม ยุ่งก็หลายหลายครับพี่น้องครับ ครับผม ตำล่าหาหน่อไม้ไล่ครับพี่น้อง
ฝนก็ตก
ฝนกระตกครับ นี่บุ๊กเขาเป็นอย่างไรโจ สอดส่องสายตา เสียงฝน ดิน ครับผม นะครับ ผมมาแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ฝนกระตกครับพี่น้องครับ ครับผม อ๋อฝนตกแล้วครับพี่น้อง ฝนตกแล้ว จาก คำบริยืนขึ้นบรินั่งพี่น้องเอ้ย
หมดหลายเฮ็ดนะ
ครับผม
แค่ว่ามันเปียกซื่อ
ฝนตกครับพี่น้องครับ ฝนตก ครับผม โอ้ฝนตกครับพี่น้องผม เปียกเอเล่แล้วครับพี่นี่ นี่มันนอครับ
เจ้าอย่างนี้มันเปลืองอะไรนะ แห้งบ่ล่ะ ผู้ใดก็มาจิ้มมาจัก
อ่ะ ท่ามกลางสายฝนครับพี่น้องเอ้ย ฝนเริ่มตกแห้งแล้วครับ บ่าวดินกับที่ต้องได้หยุดการถ่ายทำนะครับ บ่ไหวแล้วพี่น้องครับ ครับผม ฝนก็ตกครับพี่น้องครับ ฝนก็ตกครับพี่น้องครับ ภาพกอาจบ่ชัดนี่เด้อครับน้ำเข้ากล้องเบิดละครับผม ครับผม ครับผม
ฝนตกครับครับ
ครับ ฝนตกครับพี่น้องครับ บ่าวดินขอบคุณ เอฟ ซี เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แนะครับ ฝนตกแบบแห้งเลยครับพี่น้องครับ น้องครับ หาหน่อไม้อยู่ดีๆฝนตกแห้งครับน้ำปลามาพี่น้อง พูดอะไร ไปไปทางก็พูดมัน พี่น้องครับผม เบาดินเบาบอยเบาโจน้องเมฆกสิกลับแล้วครับ ฝนตกแบบแห้งพี่น้องน้ำปลากำลังไหลมาครับพี่น้องผม อันตรายครับอันตรายเพราะว่าเบาดินอยู่ใกล้ หม่องลำเซ่นะครับพูดนะน้ำเริ่มไหลมาแล้วครับพี่น้อง เมืองครับพี่น้องครับ พูดครับไหลมาแล้วครับไหลมาจากข้างบนเลยครับพี่น้อง เขาต้องรีบออกจากพื้นที่นะครับพี่น้องผม พูดนะครับ บาวดินอยู่หม่องที่ลุ่มน่ะนะครับเพราะว่าข้างบนมันเป็นแอ่งน้ำนะครับเดี๋ยวบาวดินกับสิกลับแล้วครับพี่น้องครับอาเฮ็ดมือนี่ครับ
หาเห็ดหยัง
<laughs> ผลงานการหาหน่อไม้มือนี่ครับพี่น้องครับ น้ำกระไหลมาแล้วครับพี่น้องเบิ่งครับ เต็มตาคือเก่านี่ตาของบาวดินครับ ตาน้องเมฆครับตาบาวบอยครับ สรุปแบบด่วนๆนะพี่น้องเด้อน้ำมาแล้วครับน้ำไหลลงมาจากข้างบนแล้วครับต้องฟ้าวไปนะครับฟ้าวออกจากพื้นที่นะครับเพราะว่า บาวดินนะครับอยู่ที่ลุ่มนะครับข้างบนนั่นเป็นแอ่งน้ำนะครับนะครับเป็นแอ่งน้ำนะครับน้ำกำลังไหลมากครับ ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า